สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ มีตัวช่วยครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้มีโชเฟอร์มาขับเปลี่ยนครับ ยังไม่ได้หยุดครับ เถ้าแก่บอกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่ต้องมีปีใหม่ครับ ทำงานอย่างเดียวลูกพี่บอกครับ ทำก็ทำครับ ไม่หวั่นครับ ขอแต่มีงานทำ ทำอย่างเดียวครับ วันนี้จะไปวิ่งกับ รถเล็กครับ วันนี้วิ่งกับ SY 135C ครับ เถ้าแก่ออกมาใหม่ครับ ยังไม่ถึง 20 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวถึงบ่อเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ ไม่รู้ว่าคนขับมาถึงหรือยัง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดู SY 135C ครับ ใหม่แกะกล่องเลยครับ ที่ผมเอาลง เพื่อนๆน่าจะได้ดูครับตอนผมขับนะครับ เพราะว่า วันนี้รถคันใหญ่จอดครับ PC 200 รุ่น 6 ครับ หน้างานพะซอง รถเยอะครับ วิ่งถนน4เลนครับ รถเยอะอันตรายก็เลย ย้ายเข้าไปเก็บครับ เพราะว่า รถเยอะครับ เข้ามาจากกรุงเทพกันครับ รถก็เลยเยอะ ก็เลยอันตรายครับ ก็เลยหยุดวิ่งก่อนครับ หน้างานตัวนั้น เดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยว่ากันครับ ก็เลยเอารถเล็กมาทำอยู่ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เอารถเล็กมาทำอีกหมู่บ้านหนึ่งเพราะว่ารถไม่เยอะครับ เพราะว่าก็เป็นงานวิ่งใกล้ๆครับ ไม่ได้ออกถนนใหญ่ครับ
น่ะมาถ่ายอีนี้
เห็นไหมครับ รถดำอีกคันหนึ่งครับนั่น ครับ นี่ครับ โชเฟอร์ใหม่ครับ กำลังฝึกครับ ก็พอขับได้แล้วครับ
เอาทำได้แล้วค่ะ
ถ้าขับแข็งกว่านี้ก็ผมก็จะลงไปขับแมคโครครับ ให้แฟนผมขับรถดำครับ ตอนนี้ก็ยัง ทูๆไถๆไปก่อนครับ ผักสวยจังเลยครับนี่ จะพา เพื่อนแกอยู่ในนี้ด้วยครับ โอ้ยเข้าโค้งแฮงแท้เนาะอาญาเอ้ย เฮารถยานแหละแต่เฮายังบ่ได้เข้าโค้งแฮงปาน
เอาพอเท้าๆพาเข้าแฮง
โอ้ย เกียร์ซี่เกียร์ซี่มันเร็วโพดนั่น ต้องให้บอก ค่อยๆไปหั้นนะ ฟ้าวไปใช่เดี๋ยวนี้จิวจักมาหรือยัง
จักแล้วเนาะ
ก็นั่นแหละฟ้าวอยู่ มันครับใกล้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ปิดวิทยุดูหาวิทยุบ่ขึ้นมา
โอ้เจ้าทำโตแล้วเฮ้ย
สงสัยคนขับจะยังไม่มาครับนี่ นี่ครับ ทางเข้าบ่อครับ
เอาคือมีน้ำเรา
เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สอง พอคนขับมาแล้วครับ นั่งกุจูดอยู่ตรงนั้นครับ
น้ำจืด
คนขับมาแล้ว
เอาไปใช้นี่
ไปน้ำลาวคนละ นี่ครับ SY เรา ไม่แกะกล้องครับ จอดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
บ่รีบไปใส่ว่ามัน บ่เห็นว่ะ
จอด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 ถึงหน้างานแล้วครับ
จอดนี่
จอดนี่เดี๋ยวจะลงไป เดี๋ยว เพื่อไปจอดอยู่พุ่นเดี๋ยวพอบ่อดินอยู่พุ่นไม่ฮะ เฮาสิลงนี่นะ
เอาไปจอดไว้มองเก่าให้พุ่นนะ
เออ
ก็จะผ่าเลยค่ะ แล้วเราขวางเขาอยู่บ่
บอกฟังจอดนี่ก็ได้ ไปหาหมู่หน่อยไหม
สิได้หมู่ หมู่บ่มี
มาไปก็ฮ้องกันเลยเนาะ
โอ้หัวมันว่ะ
หาผัวก็ย่าและอดหยัง นี่ครับ SY 135C ครับนี่ ไม้แกะกล่องครับ วันที่ 3 ของการทำงานครับวันนี้ เพราะว่าจอดไปลุมรถใหญ่ครับ นี่ครับ กุญแจผม กุญแจเมื่อก่อนกุญแจก็อยู่กับผม แต่ผมให้เถ้าแก่ไปเมื่อวาน นี่ครับ เดี๋ยวรอชมตอนทำงานครับ roller 7ตัวครับนี่ ถี่มากเลยครับ ถี่ยิบเลยครับนี่ roller นี่ครับ นี่ครับ ฝุ่นจับเลยครับ นี่ครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ